ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะครับ วัดบางน้ำวน สองสี่เจ็ดเจ็ด นะครับ เหรียญแซยิดนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ แหมผมลืมทำคลิปช็อตไป คือของเดิมเนี่ยลวดจะมัดไว้อยู่นะครับ ผมได้แกะแล้วนะ เดี๋ยวไปดูในคลิปเต็มนะครับ เดี๋ยวดูคลิปเต็มกันนี่ผมได้แกะแล้วนะครับ เนี่ยเป็นร่องรอยของการถักลวดนะครับ ขึ้นสนิมแดงเลยนะครับ จุดที่ถูกสัมผัสจะเงาจุดที่ไม่โดนสัมผัสเห็นไหมครับ ก็จะด้านแห้งด้านสนิมแห้งด้านนะครับ ดูสภาพไม่ได้ใช้นะครับ เนื่องจากว่า มีตะเข็บเห็นไหมเออมีครีบต่างๆเนี่ยเนี่ยเกิดจากรอยนะครับ พระไม่ได้ใช้นะร่องรอยของตะไบอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับเนี่ย เพราะว่าไม่โดนสัมผัสไงครับ เพราะว่ามันมีลวดรัดกันอยู่นะครับ แต่เราสามารถดูเชิงช่างได้นะครับเนี่ย โลหะรอนะครับ โอ้องค์นี้ถือว่าเดิมๆสุดๆนะครับ